ครับผมต้นฮัก กกอกนะครับมาวันนี้ครับก็มาดูลุงนะครับทานข้าวกันนะครับ FC นะครับวันนี้ก็มีกับข้าวหลายอย่างเลยนะครับอืม
ไปตลาดนี่
นะครับมีกับข้าวหลายอย่างเลยนะครับมีทั้งปลาทูนะครับมีกุ้ง
เทคนิคนิดนึงนะเมื่อกี้นี่หลุดนะฮะ
แต่ว่าเป็นปีอะไรใส่มานี่มัน
นะครับมีกุ้งนะครับ กุ้งต้มนะครับผม
หมูมาแล้วหมูมาแล้ว
แล้วก็หมูโอ้นี่ครับหมูหมู
ใส่มันสิบ่สุก
นะครับแล้วก็มี
โอ้ยหิวข้าวมากเลย
หอยด้วยนะครับ
ธรรมดาในสร้าง
กุ้งต้มนะฮะ
ต้นกัน
มีกุ้งต้มด้วย
ปลาทู
เอาไหน
เฮ้ยปลาทูปลาทูนึ่งเหรอครับ
เสียดายครับเสียดาย
นี่ใครได้กินหมูสามชั้นช่วงนี้แสดงว่าเออแก้วนะทุกท่าน
ธรรมดาแล้วครับวิธีคนรวย
ดำใดดำหนึ่งไม่ได้กินหมูด้วยพี่น้อง
จัดสรรโดย
โลละสองร้อยสามร้อย
นะครับ FC นี่ครับก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับนี่นะครับ
รอไปก่อน
เอาเอาให้นั่งใส่
โอ้ยยืนก็ได้หัวนะ
นั่งเข้าไป
ไปนั่ง
ยืนมันจะได้หลายคนไง
ไม่เป็นไรถ้าเราออกข้างคนอื่นจะได้มาถ่ายเราไม่ได้
ครับผมนี่นะครับ FC
ได้เลยเจียว
แบบนี้เขาแย่งเราไม่ได้
ผมก็ทานข้าวอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ
ผมเนาะ
เอาล้อมเลย
โอ้ยเต็มขวดเลยเนาะ
ลุงเล่าบอกให้ไปทำมาใหม่เชื่อผมดิลุง
หาแบบโค้งๆ
ไปทำมาเลยแป๊บเดียว
มันจะเค็ม
ไปไปทำมาใหม่แล้วค่อยเอาไอ้ถ้าผมค่อยเอานี่เติมเพิ่มเอาลุงชัวร์กว่า
มันเป็นยังไง
แป๊บนึงลุงมันขมลุงขนาดลุงยังนั่นเลย
เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นย่างหนีพร้อมเลยเพิ่นไปแบบนิ่ง
FC นะครับก็ดู
แล้วก็เทขวดลูกออกมาเต็มขวดเลยนี่ใส่เกลี้ยงเลย
ๆโอ้ยเดี๋ยวน่ะขอเอามา
แก้วขมกินกับกุ้งบ่
ลุงไปกินในนั้นเป็นพิเศษดีนะ
ใช้โทรศัพท์สามสิบเครื่องคนเดียวแล้วนะ
กิน
ตันต้องสามสิบเครื่องทำลายสถิติ
แก้วขมกินกับ
โปเกมอนดังใหม่ๆอ่ะ
รสชาติเดียวเลยพี่น้องเลย
เต็มจักรยาน
มันเป็นยังไงลุง
มาชิมมองมันจะถาม
มันแก้วขมกินกับอันนี้บ่
แต่มึงตะก้อนมันที่มึงก่อน
ลุง
พี่น้อง
ได้อยู่นะ
ได้อยู่บ่ได้ได้ได้
เอาฝา
มากับตันมา
ครับผม
แต่ว่ามันรสชาติเดียว
ผมก็เกรงใจได้อยู่ได้อยู่
เห็นหน้าลุงแล้วก็อยาก
เก้าตรงนี้ปัดมันดิไป
เคอยู่แต่ว่าหน้าตานี่บ่เคเลย
เราหลอกล่อให้กินน้ำตัวนั่น
เก้า
ได้อยู่ได้อยู่
จุดา
เนี่ยผมดีอ่ะผมดี
อืมครับผม FC
ในการในการผมอำลำ
อร่อยนะครับ FC นะครับ
อันนี้เขา
ลุงหยิบหมู
ตายเบาเรื่อง
รุ่นเดียวกันเลยป่ะลุงพิเศษดี
ของพี่เหนียงดูมิกของผมตัวนี้
ตักดีให้เป็นหวยไงเนาะลุง
ตามมานุมาต่อยไปถึงเจ้า
ค่อยบ่ได้กินแก้วจะเธอเด้อ
เขาบอกให้ยืนอันนี้ก็ได้อะ
บอกว่ามันจ่าเอ็มเพิ่นกินยากก็เลยนั่งมัน
เอาตัวออกเอาตัวออกเขา
กินเพื่ออะไรเด้อครับ
เอาออกก็ได้
เอาตัวออก
อิ่มแล้ว
เอาไปเอาไป
อยู่นี่นะคนเออนั่งแต่ประทับไงเหรอพ่อ
โอเค
เออนั่นแหละดีแล้ว
โอ้ประธานมาสามเลย
คนใส่บีหลายพี่น้องมันก็เลย
ไปก็ไปเลยเนาะ
ไม่ยังละบัดนี้
ยังล่ะ
ครับผม
นี่พอดี
หมูลมควันบ่
ออกสักก่อน
หมูเผา
พี่ใจอยู่ไหนล่ะพี่ใจ
ให้เจ้า
ไปเห็นเจียวไหม
แก้วไม่แล้ว
แก่มือให้เมีย
หมอยเรารีบแก้ไขเลยผมแห้งเลยลุงกินไม่ได้
มาแล้วมาแล้วได้มาแล้ว
นะครับผม FC นะครับ
เอามาส่งเงินเนาะ
แม่มาต่อยไปแม่มาต่อยไปทำแจ่วมาครับ
เก้าเหรอเก้าเก้า
ยังไม่
แจ๋วแจ๋ว
พริกมันขม
เอามามาต่อ
ครับผมนี่นะครับ
แม่กินแม่
เฮ้ยบ่กินบ่
ยับถอยยับถอย
ขออนุญาตนั่งน้ำหน่อยเด้อ
กุ้งหมูพี่แจ๊ะเลยบาทนี่
โอ้อันนี้คือ
กินเปลือกได้กินเปลือกได้
ส้มจีวัวนะครับ
โอ้ยค่อยบอกจะแล้วอยู่เนี่ยเพราะอู้ยเห็นแล้วกินกินกุ้งเพราะลึก
ต่อมาเด้อพ่อใหญ่
กินกัน
ข้าเจ้าขึ้นฮอด
เราหมัก
มาเด้อพี่นาทีเด้อมาเด้อมาเด้อ
เด้อทีทีเด้อ
แน่นอนเลยว่ามันเห็นเมื่อยขับรถ
นี่นี่เม็ดเนี่ยกุ้งเนี่ยตัวใหญ่ๆนะพี่นาที
โอ้
นะครับ
เราหมักกุ้งเราหมักกินกุ้ง
นะฮะลุงพลบอกว่าพี่นาทีชอบกินกุ้งเด้อพี่น้อง
โอ้ยเรากินไปได้ไปได้อีดูกุ้ง
โอ้ยว้าวบาปเพิ่น
เอา
อันนี้อะไรเนี่ย
ว่าเรากินแสบเนาะ
สองคำแล้วพอละ
ทั่วไดเอทอยู่
อาหาร
กินแต่มัน
ยามแรง
สามค
นี่อร่อยมากนะครับ
อาหารยามแรงนะครับ
โอ้มาต่อยมาเรื่องของมัน
กินมดหัวเลยบ่
แซ่บระเบิดน่ะ
อร่อยนะหัว แสดงว่าไม่เคยกินปลาทู
แสดงว่าน้านายบทจากของแซ่บ
อันนี้คือฝีมือนุนะฮะนุเป็นคนย่างนะครับ
ครับผมนี่ครับลุงทานข้าวอย่างอร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็นี่
โอ้ยพี่ใช่
เป็นบรรยากาศนะครับพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์นะครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ
ใช่ไหมหมูขึ้นราคาดีนักใช่ไหมนะฮะกินประชดแม่งเลย
ไปไปบาททำบาทอีกแล้ว
กินประชดนะครับพี่น้องครับ
เองเด้นี่ว่าพี่น้องฮึนะ
ไปน้ำร่มเอาไปลวก
มาทางอ่ะ
ปักหมุดไม่ได้
น้ำร่มเอาไปลวกน้ำร่ม
ไม่ได้
นะครับก็มีหอยนางรมด้วยนะครับตีนี่นะครับ
กุ้งกับเจ้าคมมาเลยนี่
คุณแม่เจ้า
ผู้ใดมักหมู จวดแทะ
แกจะหัว
มักบ่มักหมูบ่
เป็นร่าง
จวดจวดจวดเอ็ดขายได้เลยนะนี่เอ็ดขายได้เลย
ใช้วิ่งแล้ว
ผ่านผ่าน
เราแลนมาแล้ว
แกไหนแกไหนแกไหน
โฆษณาร้านเลยนะคะ ลุงพลกับช่างพง เจ้าไส้เสืออีหยังเจ้าร้านตัดขุนพันก็นี่เจอโทรมาต่อยพันมีกระสี
อันนี้ตั้งแต่อันเขาเห็ดกำแพงเฮือนไหนรุ่นหนึ่ง
มาพี่น้องมา
แก
เอออยากซื้ออีหยังก็มาซื้อตามเสือเพื่อนนี่แหละค่ะ
แบรนด์เนมแท้
อ่ะพี่ชัยได้อะไรมากินน่ะ
มาพี่แจ๊คเข้ามาเข้ามา
อย่าบอกนะไปทำแจ่วมา
อืม
โอ้
ใส่มาแล้ว
มะนาวบ่ลุง
เอาใส่เลยเทใส่เลย
อันนี้คือ
มันสิบ่ผมโพดบ่ลุง
เทลงหน่อยนึงเนี่ยพี่เทนี่ลงไปตัดหน่อยนึง
บ่
เออ
อ้าวสูตรเด็ด
เอาพอก่อนพอก่อน
เดี๋ยวซิมมันก่อนซิมมันก่อน
นี่ครับนี่บอกเพิ่มมะนาวเพื่อจะตัดบีขมออกได้
นั่นแหละ
มันบ่คักก็ใส่น้ำ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่เพิ่มมะนาวนะลุงนี่
เอา
นี่มะนาวอยู่
ซิม เนาะซิมเนาะ
พ่อพง
ข่อยผมมีรสชาติผมนะข่อย
เดี๋ยวพ่อพง
ประมาณ
เอานะครับส้มผักนะครับ
มันเพิ่มมะนาวอยู่โอ้นี่ก็แซ่บ
อื้อหือ
เดียว
นี่นะครับแซ่บอีหลีพี่น้อง
กินเลยเทยัง
เอาลุง
เอาแล้วป่ะเอาหมูไม่ใช่เบิดเหรอ
หมูบ่เหรอ
เอาเดี๋ยวเบิ่งไปเดี๋ยวหมูเหี่ยไปแล้ว
หายหมูหายมันหายไปไหนหมด
หมูหายตัวได้พี่น้อง
ครับผม
เออ
เบิ่งหน้า
หมูขายดีหมูขายดี
เออเบิ่งกันแล้วแบบว่าพูดอย่างนี้
เอาเนื้อกินมันเบิดบ่ปานนี่ล่
เห็นหมูปานเห็นทางเขาเบิ่งญาติ
ำเอาเนื้อกินมันบ่เบิดไว้ปะเนี่ยเลย
โอ้นี่ใครเว้นไว้ผมนี่
กินมื้อคำสองคำหมด
อัน
ความเกรงใจ
คุยข้อเรากับหมู
เสื้อเสื้อแดงด้วยกันนะพี่น้องครับ
เออ
กินมัน
ต้นกิโลละร้อยบาทนี่
มุมแดงครับมุมแดงอยู่ฝั่งขวานะครับ
อืมอร่อยอร่อย
นะครับพี่น้องครับ
อร่อย
มันออกเผ็ดเปรี้ยวลุง
อันนี้คือนั่งประชันความรอ
เจียวไอ้นี่เนี่ย
ผู้ใดรอกันนะพี่น้อง
ครับ FC อร่อยมาก
ระหว่างมุมซ้ายกับมุมมุมแดงกับมุมน้ำเงินนะครับอ่าใครหล่อกว่ากันนะครับ
เอาหัวปลาทู
อ่าตอนนี้เหมือนเหมือนกำลังกินแข่งขันโชว์กันเลยนะครับเนี่ย
นี่ครับ FC อร่อยมากเลยนะครับลุงก็ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ
อยู่ในรายการแข่ง
โอ้ ยแจวที่ฟูดกับแกเนาะมันก็พุ่งแม่
สวัสดีพี่ทรงพลครับ
ที่ฟูดนี่แม่
ไม่ค่อยก็ไปเห็นคอมเมนต์นะคอมเมนต์หาย
นี่แม่
ลุงกินหัวปลาทูทั้งหัวเลย
อันนี้อันนี้เนาะ
อืม
โอ้โห
อันนี้แล้วสามเจียวเหรอ
อะไร
ตาถั่วเลยเมื่อกี้ ตาแทบทะลักออกมา
พอพอกินหอยนางรม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กัปตัน
หอยนางรมโชว์เนี่ยโชว์เนี่ยอ๋อนี่หอยนางรมบอก
หอยนางรมครับหอยนางรม
ถึกได้มันถึกได้ไหม
โอ้ยหอยนางรม
จริงถึกได้
มาเลยเมื่อกี้นี่นะ
กินหอยเพิ่มพลังนะครับ
หลังมันใจพื้น
แม่ก็วางเส้นนั่นล่ะ
แจ๋วบรรยากาศ
ว่ากินมันคือก่อน
เราจะคำเลย
โอ้ย
ยำยำยำเลย
หอยนางรมไปแล้วครับพี่น้องครับอื้อหือยังยังมีน้ำแข็งเกาะติดเลยครับอันนี้คือสดๆเลยนะ
เจียวไหม
เย็นแข็ง
อร่อยมาก
เอา
แจ๋วแจ๋วมาก
เอาเลย
พี่ชัยลองดูสิ
มาโซเนี่ย
เย็นเจียวเลยไหม
กินกินทั้งน้ำแข็งกินทั้งหอยนะครับ พร้อมกัน
อ้าวตุ้มตามลองนี่แพมจะได้รักจะได้หลง
อืม
เชียร์อยู่นั่นแหละโอ้ย
เหมือนว่าพี่น้อง
คมแสดงว่าแสดงว่าที่ไม่กล้ากินนี่
แสดงไม่ได้รักแพมเลยไหมเนี่ย
โอ้ย
ขมมากใช่ไหม
เดี๋ยวนะตูมตามจะลอง
น้ำแข็งเกาะเต็มเลย
ไอเดียกินข้าวสิลูกกุ้งกุ้งกิน
ไหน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 
มันจะกินได้ยังไงแล้วแข็งแข็งโป๊กเลยนะ
กินข้าวน่ารัก
โอ้
กุ้ง
ลองลองดู
อืมอืม
โอ้วันนี้ไม่เรียกไอเดียนะออกมาเอง
เป็นไงบ้าง
นะ
ใช่เจ้าวะ
เลยเดี๋ยวต้องแกะ
เจ้าไหม
ได้ดิ
เออ
มันเหมือนเยลลี่เลยเนาะ
เออ มันละลายในปากไหม
ละลายครับ
กับอันนี้ตุ้มตามก็บอกเหมือนเยลลี่
เยลลี่เลย
โอ้หอยสดเนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ
แน่
ไม่เคยกินหอยสดเหรอ
โอ้
อืมครับ
เอาพี่ชัยไม่ไม่ไม่พูดไม่จา
เบิร์ดคำสีเบาพี่น้องครับ
หิวข้าวเนาะ
สวัสดีครับผม
โอ้ยเนาะยามได้สิสุกเนาะหมูเว้ย
มุกหมดไปเหรอ
ตะกี้มันแลนอยู่ได้เนาะหมูเนาะ
เป็นแบบให้ลูกต่อยนั่นมาตะมักมาตะมัก ตอนนี้หมูขา
เอ้าใจเย็นมาตอนไหนนี่
อ้าว
กินถ้ากินยัง
ก็โฟนอินอยู่เมื่อกี้
เอ้าเฮ้ยกล้องค่อยไปไหนแล้ว
ลืมงัดกล้องหนึ่งพี่น้องครับ
ลงคลิปได้บอก
ลุงยังไม่ลงคลิป
กูจะแล้วอยู่
ผมก็ยังไม่เสร็จไม่ลงลุงวิ่งไปหากล้องนะครับไม่ตาม
แล้วไม่พลาดอย่างคือจอบเลย
โทรศัพท์พี่ชัย
อืมพี่ชัยอ่าโฟนเข้านะครับโทรศัพท์เข้านะพี่ชัย
ละ
เป็นไงพี่เอ็มแซ่บบ่ปะทู
เดี๋ยวลุงไปกินหมูไปถูกค่อยอืมว่าท่านแล้วเนาะ
ครับผมนะครับ
ข้าวด้วยกันนะครับผม
ทานข้าวด้วยกันนะครับโอเค
ข้าวเดี๋ยว
มันมันเป็นโอ้โหนะครับ
ปลาทูค่อย
ผู้บอกเสีย
ลุงกินหมดแล้วปลาทู
ปลาทู พี่เอ็มบอกว่าปลาทูแสบครับเป็นปลาทูแสบ
ผมแล้วผมแล้ว
มันมันมันแสบน้ำกลิ่นอยู่อยู่หลายคน
ถ้าหมูแพงแล้วก็กินปลาทู
ลูก
นะพี่น้อง เพราะว่าปลาทูน่ะเข่งละซาวบาท
เดี๋ยวผมจะพาทุก
ผมเลยมาพอผม
ก็ผม
เอาแล้ว
บ่าวนุ
สี่สิบสองนาทีโอ้พี่ลึกโอ้โหลดผิดไปเลยโอ้ย
ยำไหล
สอดเด่นขึ้นกระโดดใส่
แมนแมนเพื่อนอันว่าแบบนี้
พี่คือโหลดปื้ดปื้ดปื้ดแท้
ซุปบ่ทันแล้ว
บรรยากาศ
เขากินหัวลอยสองร้อยแล้ว
ครับ ทุกท่าน คลิปนี้ครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ.